ไม่ได้หมายความว่าต้องทำอย่างถี่ถ้วน และทำอย่างบ้าคลั่งด้วยนะครับ ที่ผมบอกให้ทำอย่างถี่ถ้วนนั่นก็คือ พอดูวลีติดปากในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เห็นว่ามีคนที่ถามย้อนกลับมาครับว่าธุรกิจอะโทมี่มันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องทำอย่างบ้าคลั่งนะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องทำอย่างถี่ถ้วนและทำอย่างบ้าคลั่งด้วยนะครับ แต่แค่ทำให้มันละเอียดถี่ถ้วนก็พอครับ ที่ผมบอกให้ทำอย่างถี่ถ้วนนั่นก็คือ ให้ทำงานเท่ากับเวลาที่ข้าราชการทำงานครับ ปกติข้าราชการทำงานวันละกี่ชั่วโมง ใช่ครับ ทำงานวันละ แปด ชั่วโมง ดังนั้นผมจึงบอกให้ทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็งและซื่อตรงอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมงครับ ถ้าทำอย่างนั้นก็จะประสบความสำเร็จในอะโทมี่ได้นะครับ ปกติเวลาเราออกไปทำงานที่บริษัทนับรวมเวลาเดินทางด้วยหรือเปล่าครับ ไม่รวมใช่ไหมครับ เราจะนับเวลาทำงานตั้งแต่เวลาที่เราไปถึงที่ทำงานนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าเวลาทำงานของทุกคนคือเวลาอะไร ก็อย่างเช่น เวลาโทรหาลูกค้า เวลาที่ออกไปเจอลูกค้า แล้วแนะนำผลิตภัณฑ์กับธุรกิจ เวลาที่เข้าร่วมงานสัมมนา เวลาพวกนี้แหละครับ คือเวลาทำงานของเรา ให้ทุกคนทำแบบนี้ทุกวัน วันละ แปด ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าในบรรดาคนที่ทำธุรกิจของเราเนี่ย จะมีคนที่ทำธุรกิจได้ช้า และไม่ค่อยเติบโต คนเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วทำงานไม่ถึงวันละ แปด ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ สมมุติว่าทุกคนลงทุนและเปิดร้านขายของริมทาง ทุกคนก็ต้องทำงานวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ถูกไหมล่ะครับ แต่ว่าสำหรับธุรกิจอะโทมี่ ผมอยากให้ทุกคนทบทวนดูว่า ทุกคนกำลังทำงานวันละ แปด ชั่วโมงอยู่หรือเปล่าครับ การที่อยากจะประสบความสำเร็จทั้งๆที่ไม่ได้ทำแบบนั้นอยู่ด้วยซ้ำ มันก็ไม่ต่างจากการมีความคิดเหมือนโจร ดังนั้นทุกคนต้องทำงานอย่างน้อยวันละ แปด ชั่วโมง และคิดเอาไว้เสมอว่าเราจะประสบความสำเร็จให้ได้ ฉะนั้น leader ทุกคนเองก็ลองเขียนไดอารี่ดูนะครับ ว่าเราทำงานจริงๆไปกี่ชั่วโมง ลองเช็คเวลาทำงานจริงๆของตัวเองแบบ real time ดูนะครับ และสำหรับ partner ที่ทำธุรกิจไม่ค่อยรุ่ง ก็เหมือนกันนะครับ ให้บอกเขาว่าเขียนเวลาที่คุณทำงานจริงๆตลอด หนึ่ง สัปดาห์ หรือ หนึ่ง เดือน แล้วส่งให้ฉันนะ พอทำแบบนั้น เขาก็จะคิดได้เองครับว่า อ๋อ ถ้าทำงานแค่นี้ ไม่ว่างานอะไรก็คงไม่สำเร็จอย่างนั้นสินะ การทำอย่างบ้าคลั่งก็คือ บางทีอาจจะมีคนที่มีภาวะทุพพลภาพอยู่ใช่ไหมครับ อย่างเช่นคนที่พูดไม่ได้ ถ้าเป็นเช่นนี้ เขาก็จะมีความลำบากมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปนะครับ อย่างเช่น ฉันไม่สามารถส่งต่อเรื่องที่ได้ฟังมาได้ ถ้าถามว่าในกรณีของคนที่มีภาวะทุพพลภาพ จะต้องทำยังไงครับ พูดตามตรง เขาอาจจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้ยากครับ ถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงนั่นแหละครับ ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากสองที่ครับ ถ้าถามว่าต้องขอความช่วยเหลือจากไหน อันดับแรกต้องขอความช่วยเหลือจากระบบของบริษัทครับ อันดับที่สองคือต้องขอความช่วยเหลือจากสปอนเซอร์ partner หรือสายพี่น้องครับ และหากจะทำอย่างนั้นเราก็มีเงื่อนไขที่จำเป็นอยู่ครับ มีสองอย่างด้วยกันนะครับ ความใฝ่ฝันอันแรงกล้าที่ว่าฉันจะประสบความสำเร็จให้ได้ และอีกอย่างคือเราต้องมีใจที่บริการอย่างนอบน้อมครับ ต้องคิดว่าแม้ว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยฉันก็จะนอบน้อม คิดว่าจะทำให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟชาเลี้ยงข้าวหรือทำความสะอาดให้คนรอบข้างก็ตามนะครับ และอย่างเช่น เวลาสปอนเซอร์หรือ partner จะไปที่ไหน เราก็ต้องคิดว่าฉันไปเป็นเพื่อนดีกว่า หรือช่วยถือของดีกว่านะครับ เพียงแค่มีจิตใจที่นอบน้อมแบบนี้ ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ เอาละผมจะสรุปให้นะครับ การทำอย่างถี่ถ้วนคือการทำงานอย่างขยันขันแข็งวันละ แปด ชั่วโมงครับ ต้องทำงานให้เหมือนกับข้าราชการนี่แหละครับคือการทำอย่างถี่ถ้วน ต่อไปสำหรับคนที่มีภาวะทุพพลภาพ ที่แม้จะทำอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ยังไม่สำเร็จนะครับ จะต้องทำธุรกิจด้วยสองเงื่อนไขที่จำเป็น อย่างแรกคือต้องมีความฝันอันแรงกล้า ที่ว่าจะประสบความสำเร็จให้ได้ อย่างที่สองคือต้องมีใจที่บริการอย่างนอบน้อม ต้องมีใจตั้งมั่นว่าจะทำทุกอย่างแม้จะเป็นงานจุกจิกก็ตาม ผมขอสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับ